ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานของ FN DECOR DESIGN ของเราว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณบิว
ครับผม ครับผมดีครับดีทุกอย่างก็ตรงตามสเปคที่ต้องการเลยครับ
อ๋อสไตล์ของคุณบิวที่ชอบเนี่ยก็คือเป็นโทนสีเข้มๆเลย
สีเข้ม
ถัดมาเป็นตู้โชว์อันนี้เป็นตู้โชว์แบบโชว์เลยครับ ต้องโชว์โดยเฉพาะเลย เพราะว่าดีไซน์ของเขาก็จะเป็นสีแบบสีดำเข้มเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ดำด้วยครับ แต่ว่าจะเป็นกระจกเงาดำ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการนิรันดร์วิว 12 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบ้านโทนเข้มๆกันบ้าง แล้วก็เน้นแบบของโชว์เยอะๆเลยข้างในบ้านนี่สวยมากครับ แล้วก็โซนที่ทำจะมีห้องรับแขกกับห้อง master bedroom ครับ เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงตามผมไปดูเลยครับ ตามมาเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ผมก็สวัสดีครับคุณบิวตอนนี้ผมอยู่กับคุณบิวนะครับคุณบิวก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่บิวอินกับเราแล้วก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
ใช่ แต่ว่าจริงๆเหมือนจะเสร็จนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เสร็จไปนานแล้วครับ แต่ไม่มีเวลา
<laughs> ใช่ครับ
ไม่มีเวลาให้มารีวิวครับ
ก็โอเค วันนี้ก็จังหวะดีพอดีเดี๋ยวจะพูดคุยสอบถามข้อมูลที่ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานของ
จังหวะ
FN DECOR DESIGN ของเราว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณบิว
ครับผม ครับผมดีครับดีทุกอย่างก็ตรงตามสเปคที่ต้องการเลยครับ
อ๋อ แล้วก็เหมือนมีโอกาสใช้บริการ service ของเราไปเหมือนจะหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับแจ้งไปก็ มาทำให้ไวเลย
ตอนช่วงแรกๆที่หาบริษัทที่จะ build in นะครับ ตัดสินใจยากไหมครับหรือว่าไปเจอเราจากที่ไหนครับ
ก็หายากนิดหน่อยแต่ก็พอไปเจอบริษัทนี้ก็ลองเข้าไปตามดูใน Facebook แล้วก็ตามเข้าไปดูใน YouTube อีกแล้วก็เลยตัดสินใจใช้ที่นี่
อ๋อ สุดท้ายก็เลือกเราเข้ามา
ใช่
คุยกันที่หน้างาน
ใช่ครับ
เหมือนวันนั้นจะเป็นผมนี่แหละเข้ามาแล้ว
ใช่เข้ามาใช่
ก็คุยรับบีฟแล้วก็ดูฟังก์ชันต่างๆกัน
ครับผม
สุดท้ายเราทำไปเหมือนจะห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน
ครับผม
ใช่ไหมครับ สไตล์ของคุณบิวที่ชอบเนี่ยก็คือเป็นโทนสีเข้มๆเลย
สีเข้ม
แล้วก็เหมือนจะมีแบบเป็นของโชว์ค่อนข้างเยอะก็เลยเน้นเป็นแบบตู้โชว์
ๆใช่ใช่ครับเน้นเป็นตู้โชว์เพราะว่ามีของมีจะเก็บพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมครับ
<laughs> โชว์หมวกเก็บหมวก
อ๋อ ดีไซน์ก็เน้นตรงช่วงโชว์แต่ว่าตัวตู้เนี่ยก็จะเรียบๆแล้วส่วนตอนที่ทำแบบล่ะครับ ปรับแบบกันเยอะหรือใช้เวลาประมาณไหนบ้าง
ใช้เวลาไม่นานปรับแบบครั้งหนึ่งครับทางบริษัทส่งมาให้ดูก่อนแล้วก็ผมก็ส่งเลยไปให้เขาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตามที่ผมชอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ตอนแรกเรารับ brief กันแบบคร่าวๆก่อนแต่ยังไม่ได้มี
ใช่ใช่ครับ
reference ใช่ไหมครับแล้วคุณบิวให้ลองแบบออกแบบตามข้อมูลที่รับ
ใช่ใช่ครับ
brief ไปก่อนเลย
ใช่แล้วก็เข้าไปดูงานที่ทางบริษัทเคยทำว่าแบบไหนสวยก็เลยเอามาลองปรับดู
อ๋ เราก็มี reference เดิมแล้วก็เข้าไปดูแบบผลงานบริษัทด้วยก็เอามา mix กัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ปรับครั้งเดียวเลย
ใช่ปรับครั้งเดียว
และอีกครั้งก็นัดกันเข้ามาสรุป confirm เลยใช่ไหมครับส่วนขั้นตอนผลิตติดตั้งล่ะครับมีติดขัดตรงไหนไหมครับคุณบิว
ใช่ ครับผม ไม่มีครับ
แต่ว่าช่วงติดตั้งเนี่ยเหมือนจะค่อนข้างเร็ว
เร็วครับติดตั้งเร็วมาก
ใช่ไหมครับ ประมาณน่าจะประมาณ1อาทิตย์
นะไม่เกิน1 อาทิตย์ครับ
สุดท้ายก็งานจบเรียบร้อยส่งงานกันก็ happy อย่างที่เห็นครับใช้งานมาประมาณเกือบน่าจะเกือบครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ในเพจเรามีกิจกรรมสำหรับลูกค้าที่บิวอินกับเราไปแล้วแล้วก็เป็นเรียกว่ากิจกรรมอวดบ้านสวยกับ
ครับผม
FN DECOR DESIGN ของเรานะครับซึ่งคุณบิวเนี่ยก็เข้าร่วมเรียบร้อยเหมือนจะเป็น
เข้ารวมไปด้วยได้ก็ได้รางวัลมาด้วยได้รางวัล
ใช่ครับ
ได้ gift voucher มา
จะเป็น gift voucher ของเซ็นทรัลนะครับมูลค่า 1,000 บาทถ้าลูกค้าที่ดูอยู่ที่เคยบิวอินกับเราก็สามารถแบบเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพา
ได้ครับ
คุณผู้ชมพาเดินดู
ได้ครับ
งานบิวอินแล้วก็ดู reference ต่างๆเผื่อแบบว่าใครที่ดูแล้วสนใจอาจจะแบบเอาไปเป็น reference ที่ลองไปทำดูบ้าง
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับโอเคครับแล้วก็ทุกทีจะมอบตอนท้ายก็เลยเกือบลืม <laughs> วันนี้เรามีต้นไม้มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ได้ครับ
มอบต้นไม้ให้คุณขอบคุณครับคุณบิว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมโฟร์แมนแบงค์ครับ
ระหว่างการติดตั้งเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรไหม
ไม่มีครับจะตามแผนเลยตามแผนที่วางไว้เลย
คือไม่
แผนงานก็คือเราไล่เป็นทีละ step เป็นทีละชุดไป ขึ้นเสร็จชุดหนึ่งก็ไล่ชุดชุดชุดเป็นชุดไปก็จะทำงานไวกว่า
โฟร์แมนแบงค์ชอบส่วนไหนมากที่สุดแล้ว
ชอบห้องนอนครับ
ห้องน้ำติดตั้งยากไหม
ไม่ยากนะ เพราะว่าการวัดพื้นที่ของเราก็คือเป๊ะตัดผลิตชิ้นงานมาเป๊ะ
มีแบบ
อันนี้ทำงานง่ายมาก
มีติดตั้งงานต่อมีหลายๆงานก็ฝากติดตามโฟร์แมนแบงค์ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับหลังจากคุยกับคุณบิวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมพาทัวร์เลยครับเพราะว่าขออนุญาตคุณบิวเรียบร้อยแล้วโซนแรกของชั้น1นะครับโซนห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีเป็นตู้ทีวีกับตู้โชว์แต่ว่าหลักๆเนี่ยของคุณบิวจะเน้นเป็นของโชว์เนี่ยเยอะแล้วก็ประกอบกับคุณบิวเนี่ยชอบโทนสีดำด้วยตู้หลักๆเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับก็จะเป็นสีดำแต่ว่าเราก็จะเพิ่มตัวไฟเข้ามาเพราะว่าของหลังนี้เนี่ยไฮไลท์จริงๆเนี่ยอยู่ที่ไฟครับเพราะว่าไฟเนี่ยจะช่วยขับเรื่องอารมณ์แล้วก็ช่วยให้ของที่เราเอามาโชว์เนี่ยเด่นขึ้นมาด้วยแล้วก็ตรงช่วงกลางตรงนี้ถ้าสังเกตจะมีลายไม้ข้างบนข้างล่างนะครับเอามาเบรกนิดนึงแต่ว่าลายไม้ก็ยังอยู่โทนสี เป็นเข้มๆนิดนึงเพื่อให้ล้อไปกับสีโดยรวมของตัวบ้านที่คุณบิวต้องการอยากได้ อย่างที่บอกครับตัวไฟเลยครับมันจะช่วยขับลายแล้วก็ลอนของตัวไม้ขึ้นมา ตรงนี้โดยรวมของตู้เนี่ยจะเป็น texture ที่เรียบๆตรงนี้ทางแบบเขาก็เลยเพิ่มความเป็นลอนขึ้นมาทำให้พอเล่นกับไฟแล้วดูมีมิติมากขึ้นโอเคตรงนี้งานออกแบบเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีเลยครับส่วนด้านล่างก็เป็นหน้าบานเรียบเลยเพราะว่าตรงนี้เราใส่ detail ไปแล้วส่วนที่เหลือพระเอกก็จะเป็นนี่เลยครับสองข้างเป็นสิ่งของที่เราต้องการวางโชว์แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปให้ดูเด่นๆขึ้นมาอีกแล้วก็ส่วนต่อไปครับสังเกตเลยว่าตู้สองฝั่งเนี่ยจะอยู่ระหว่างทางขึ้นนะครับทำให้เวลาแบบเรามองไปตรงนี้สองข้างเนี่ยดูแบบลงตัวมากเลยทำให้บ้านเราเนี่ยดูเต็มขึ้นอีกเยอะเลยครับถัดมาเป็นตู้โชว์อันนี้เป็นตู้โชว์แบบโชว์เลยครับต้องโชว์โดยเฉพาะเลยเพราะว่าดีไซน์ของเขาก็จะเป็นสีแบบสีดำเข้มเลยแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ดำด้วยครับแต่ว่าจะเป็นกระจกเงาดำเพื่อให้ตู้เนี่ยมันดูไม่ตื้นเกินไปตรงนี้จริงๆความลึกเนี่ยไม่เยอะมากครับแต่ว่าพอใส่กระจกเงาดำไปข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าตู้มันสามารถมองแล้วดูเหมือนลึกเข้าไปได้อีกแต่ว่าไม่สะท้อนชัดเจนมากเพราะว่าถ้าเป็นกระจกเงาธรรมดาเนี่ยมันจะสะท้อนชัดเจนเกินไปทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ความลึกครับพอเป็นสีดำบวกกับความเงาแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยมันดูแบบดูแล้วดูมีอะไรดูแบบว่าดูน่าหลงไหลขึ้นมาอีกนะของที่โชว์ก็อย่างที่เห็นเลยพอสาดไฟเข้าไปแล้วทำให้เด่นขึ้นมาอีกเยอะเลยครับทำให้ตรงเนี้ยดูรวมๆแล้วเนี่ยดูแบบเข้มๆขรึมๆแต่ดูหรูไปด้วยในตัวนะด้วยของด้วยไฟต่างๆแล้วข้างล่างเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูห้อง Master Bedroom กันต่อข้างบนก็ทำทั้งห้องเหมือนกันครับตามมาเลย ชวบเป็นไงบ้างครับ เข้าแอบเข้ามาดูก่อนแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูห้อง Master Bedroom ของหลังนี้กันนะครับ โทนสียังเป็นโทนสีเดิมอยู่นะ ก็คือโทนสีแบบเข้มๆ มืดๆ แต่ว่าลายไม้ก็ยังต้องตามมาอยู่ครับ เพราะว่าโทนสีเนี่ยเราใช้ match คู่กันเพื่อให้ในตัวบ้านเนี่ยเป็นโทนเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งหัวเตียงกันก่อน ฝั่งหัวเตียงเนี่ยตรงช่วงที่เป็นเตียงเราก็ใช้เป็นกรุเบาะทั้งหมดเลย เพื่อเป็น headboard ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็พิงได้นอนได้แล้วก็จะได้ไม่โดนตัวไม้ที่แข็งๆนะครับ พิเศษเลยก็คืออย่างที่บอกครับเรื่องไฟเนี่ยจะช่วยขับอารมณ์ได้เยอะมากตรงหัวเตียงเราก็เลยขาดไม่ได้นอกจากงานดีไซน์แล้วก็ต้องมีงานไฟเข้าไปส่งเสริมงานดีไซน์ให้ขับอารมณ์ของตัว material ต่างๆ ให้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย นอกจากไฟตรงกลางแล้วก็มีลายหินแล้วด้านบนเราก็ซ้ายขวาเป็นลอนระแนงด้วย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบเป็นไม้เรียบๆนะแต่ไม่เรียบจนเกินไปเพราะว่าทางแบบเขาก็ดีไซน์ให้แบบเป็น pattern ที่เว้นบ้างเว้าบ้าง ลึกบ้างตื้นบ้างนะครับเพื่อเบรกความเรียบของงานนะครับทำให้ตรงนี้ดูไม่เรียบจนเกินไป ส่วนถัดมาครับก็จะเป็นส่วนของตู้ทีวี ซึ่งตรงนี้ลักษณะห้องของลูกค้าเนี่ยจะเป็นแนวยาวครับด้านหลังเนี่ยจริงๆเป็นโซน Walk in เราก็เลยเอาตู้ทีวีเนี่ยมากั้นแล้วก็ทำเป็น partition กั้นขึ้นมาด้วย แต่ว่าสังเกตไหมครับ feel ของห้องนี้เนี่ยคือถ้าจริงๆ ถ้าปิดไฟนะแล้วเปิดเฉพาะไฟที่เราทำขึ้นมาใหม่เนี่ยจะได้อารมณ์แบบพักผ่อนแล้วก็ relax แล้วก็โทนครึ้มๆหน่อยอย่างที่คุณบิวชอบ อย่างนั้นเดี๋ยวเราลองปิดไฟหลักของตัวบ้านแล้วเหลือแต่ไฟที่เราทำเพิ่มไปนะครับ นี่ครับเป็นยังไงครับ บรรยากาศเหมาะกับการพักผ่อนไหมครับ จริงๆเหมาะมากเลยนะสำหรับแบบว่าก่อนที่เราจะนอนเราก็เปิดมือถือนอนเล่นเราก็จะได้ให้ร่างกายเนี่ยเริ่มปรับโหมดเตรียมที่จะพักผ่อนได้ด้วยเหมือนกัน หรือว่าตอนเช้าที่เราตื่นเราก็เปิดตรงนี้ก่อนเพื่อให้ร่างกายปรับตัวเหมือนกัน แล้วค่อยมาเปิดไฟหลักอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้ก็ตื่นกันได้แล้วครับ เปิดไฟหลักไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูโซน walk in ต่อเลยว่าเป็นยังไงบ้างตามมาครับอยู่ด้านหลังนี่เอง มาเลยครับ ส่วนที่เป็น walk in ก็นี่เลยครับ อย่างที่เห็นเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งแนวเลย แล้วก็ตรงนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย ตรงนี้กระจกเราก็ใช้ไซส์ใหญ่เลยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเสร็จเราก็สามารถแบบยืนแล้วก็เช็คตัวเองดูได้เลยเหมือนกัน ส่วนฝั่งนี้ในตู้เสื้อผ้าเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ไฟไว้ให้นะ ให้เราเห็นเสื้อผ้าคร่าวๆว่าอ่ะเราจัดกรุ๊ปไว้ตรงไหนบ้างเป็นชุดไหนบ้าง เราจะได้ไม่ต้องเปิดแล้วก็ค้นหานะครับแล้วก็เลือกเสื้อผ้าเสร็จเราก็มาเลือก accessory สำหรับวันนั้นๆที่เราจะใช้ได้อีกที เพราะว่า top ตรงนี้เราทำเป็นกระจกไว้ให้ เพื่อให้เราเห็น accessory เครื่องประดับต่างๆ ที่เรามีเก็บไว้ได้เลย แล้วก็เลือกใช้ได้เลย ไม่ต้องแบบดึงซ้ายดึงขวาแล้วก็ค้นหาให้ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราทำเป็น top กระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหลังนี้ก็สำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้แล้วก็ฟังก์ชันใช้งานคล้ายๆกันน่าจะได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมครับยังไงอย่าลืมติดตามเราในทุกๆช่องทางเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะพาไปดูงาน built-in ที่ดีไซน์สวยๆแล้วก็ฟังก์ชันดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยครับแล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าก็อย่าลืมนะครับเข้าร่วมกิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมอวดบ้านสวยกับ FN DECOR DESIGN ครับก็จะได้รับ gift voucher มูลค่า 1,000 บาททุกๆท่านเลยครับแล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่ก็ยังทันนะครับสั่งผลิตมาพอเป็นลูกค้าเราปุ๊บเข้าร่วมกิจกรรมปั๊บรับ gift voucher ปุ๊บอีกเหมือนกันครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากติดตามใน EP ถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ